สวัสดีค่ะสวย Hatobito ค่ะ เราเป็นออนเลยนะคะ วันนี้ คงเป็นวันสุขที่ไม่มีความสุขสักเท่าไหร่จะไม่ได้เจอวันนี้ อยากรักเธอ คนฉันว่าฝนก็เริ่มจะ ลง จะไม่ฟ้าไม่เป็นใจ ฉันเลย อยากจะเธอ ในวันนี้ ถึงจะลงก็ไม่เป็นไร รัก เธอ ใจเดียวฉันคนนี้ คนฉันที่แสน อีกรอบหนึ่งว่ายังไง อ่ะ นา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 ยังไงนะ ขอบคุณค่ะ อยากจะเจอกันในวันนี้ แต่ก็รู้ว่ามันก็ดีเหลือเกิน อยากจะมีเส้นทางที่ตรงเข้าไปข้างในใจของเธอ ถึงจะลงก็ไม่เป็นไร เธอ ใจเดียวฉันคนนี้ คนฉันที่แสนจะวุ่นวาย ช่วยฉันอีกนิด ได้ไหม อีกสักเดียวเราคงได้เจอกันเธอจะรอจะอยู่ใช่ไหม Just on the way คงอยู่ไม่ไกลแค่ ก่อน เธอบอกมาอยู่ที่ไหนจะบอกตรงๆว่าใจของเธอ ขอให้เธอ นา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  นา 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 เธอจะงามเลยใช่ไหม ไป ฉันตรงนี้ คนเธอนั้นที่แฟน เอาเธอ ช่วยฉันอีกสักนิดได้ไหม อีกแป๊บเดียวเราคงได้จบกัน จะรออยู่ใช่ไหม Just on the way คงอยู่ไม่ไกล ช่วยรอก่อน เธอบอกมาอยู่ที่ไหน กับเราจะใจ ของเธอ เธอรออยู่ใช่ไหม ช่วย บอกมาอยู่ที่ไหน
เอาอะว้าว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 
ขอท่าจบอีกทีได้ว่า
เออแซ่บมากอ่ะ inner แบบ
แซวแซว
ขอ
เออ ก็ใครนะคะที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสนุกเพลงซึ้งเพลงเศร้านะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเรา Hatobito นะคะ ก็มี Hatobito Summer Camp อยู่
เอ้ย
คืออะไร Hatobito Summer Camp คืออะไรถ่าย
ก็คือ Hatobito Music Bar นั่นเองแต่ครั้งนี้ ร้านอาหารไม่ไปละ ไม่ไปละร้านแบบ live house ไม่ไปละ
ธรรมดาไป
เออเราไปต่างจังหวัดกันบ้างดีกว่า
เออ ไปไหนไปไหน
รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าธรรมชาติมาเต็ม
เออ
ได้ยินเสียงนกเสียงไม้
ธรรมชาติใช่ใครชอบสายธรรมชาติ
อะไร ใช่สายธรรมชาติแบบ
สาย green
มีเพลงเบาๆอารมณ์ดนตรีในสวนนะทุกคน
ใช
มี่ของมีอาหารอร่อยดนตรีเพราะ
ใช่ ใช่พวกเราก็มีเหมือนเป็นว่าถ้าทุกคนมากับพวกเราครั้งนี้จะได้อะไรบ้าง มีที่พักมีรถให้ แล้วก็ได้ไปดูพวกเราเล่นดนตรีร้องเพลงสดเอ่ยอะไรเอ่ย่
ใช
ที่เขาใหญ่บรรยากาศดีๆ ก็ใครที่อยากไป่เที่ยวด้วยกันนะคะ
ใช
ก็อย่าลืมรอวันที่เขาเปิด
เปิดจองเปิดจอง
ตัวกดบัตร
ก็วันที่
เปิดจองตั๋ว
27 เมษายนนี้เปิดจองวัน่แรก
ใช
มีจำนวนจำกัดใช่ไหมใช่
ใช่จำกัด
แล้ว
แค่50ท่านเท่านั้น
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อ่ะสรุปยังไม่มีใครรู้ว่าไปไหน <laughs> ยังไม่รู้ว่าไปไหน
ใช่แค่ไม่รู้ว่าไปไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ
อะไรนะ
วันที่14 15 ใช่
ใช่
14 15 เดือนหน้านี้แล้ว
เตรียม ใช่เคลียร์คิวกันให้ว่างทุกคน
ใช่บอก
มีอีก
ใครที่เคยไป Hatobito Music Bar นี่ก็คือถ้าประทับใจงานนี้ยิ่งพลาดไม่ได้ใหญ่เลย
เต็มอิ่มบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ย ยันเช้า
ใช่
ยันสว่างไปเลย
ยันว่างยังมึง
ของจริงได้ฟังของจริง
ต้องของจริง เรา
อะไร
เพราะว่ามี
มีของ
คือเวลานอนอะไรคือเวลานอนไม่รู้จัก
ที่พัก
อะไรนะ
อะไรคือเวลานอนไม่รู้จัก
ไม่ หลับไม่นอนวันนั้นใครห้ามหลับนะห้ามนอนนะวันนั้นนะใครนอนก่อนแพ้ เออแฟนคลับ
เออ
คนนี้จริงค่ะ
แท้
ก็คือรับรองแน่นอนว่าไปกับพวกเราเนี่ยสนุกแน่นอนไม่มีเบื่อแน่นอนเออ
ใช่ มีคนเคยไปแล้วนี่ใช่ไหมสนุกไหมคนที่เคยไปสนุกไหม
เออ
โอ้โห ทุกคนบอกเอาไปเลย100 นิ้วโป้ง
ไม่ได้บอกนะว่าสนุกหรือเปล่า โป่ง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 
อ่ะรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาใหญ่
ใช่
กลางเขาใหญ่เลยทุกคน
ใช่
ก็อย่าลืมนะรีบจับรีบจองกันอ๋อมี
ใช่
snap ให้ด้วย
ใช่ใช่
คุ้ม
สองใบสองใบ
สองใบอ่ะทุกคน
เออ
แล้วก็มีกรอบ snap พิเศษที่มีเฉพาะของงานนี้ด้วย
เออ
โอ้จริงเหรอ
ใช่
มีทุกอย่างมีอาหารเช้าให้ด้วย
หุยเถอะคุ้มอ่ะ
อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง
เอออาหารเที่ยงอาหารเช้าหากินเอง อ๋อเราเล่น
ก็อย่าลืมทุกคนวันที่ 27 นะคะ 27 เมษายนนี้ตั้งหน้าตั้งตารอเตรียมกดบัตรกันให้ทัน บอกเลยว่าหมดไวมาก รอบแรกก็หมดไว รอบสองก็ไว Amazing
ใช่ใช่ไม่อยากให้พลาดการเตรียมตัวให้พร้อมนะคะวันที่ 27 นี้ เปิดจองตั๋ววันแรกจนกว่าจะหมด
ถูกต้องค่ะ
โอเค แล้วพวกเราก็ไม่หมดแค่นี้เหมือนกันวันนี้
warm ไหมเนี่ยเพลงสุดท้ายอะ
เออ
warm เสียงก่อนไปเขาใหญ่กันหน่อย
เออ
เสียง
warm อยากแบบเห็นทุกคนเชียร์แบบสนุกสุดมันสุดซ่า
ถูกต้อง
ไหนๆก็มีบัตรอยู่ในมือแล้ว
เออ
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ยังไหวกันอยู่ใช่ไหมคะ
ไหว
ไหว โอเคงั้นไปพบกับเพลงฮาดี วู้ฮู้
อยากออกไปเจอ ไปหา เปิดใจดวงนี้ให้ดู ให้รู้ ให้เธอหลับตา ฟังเสียงเพลงที่ยังคงร้องบรรเลงมันออกมาตั้งแต่ของหัวใจ แค่อยากให้รู้ว่าที่ตรงนี้ยังมีฉันอยู่
私がここにいることを忘れないで。ずーっとずーっとあなたのそばにいるよ。
สนุกมาก
สนุกมาก
โห
อีกสักรอบไหมอีกสักรอบ
โอ้ยเต้นอีกสักรอบอ่ะ
ไม่พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เก็บแรงไว้เขาใหญ่ดีกว่า
ใครชอบความสนุกสุดมันสุดเท่ในวันนี้นะคะ หายใจแป๊บหนึ่ง หายใจแป๊บหนึ่ง
สุดยอดอ่ะแต่ก่อนเราจะไปเจอกันที่บูธจะไปสแตมป์กันเนี่ย ก็พรุ่งนี้เราก็มีอีกหนึ่งงานแถมมีฮาโตะ Snap ด้วย
ถูก ฮาโตะ Snap ที่มาเดือนละครั้ง
ถูกต้องชุดรอบนี้ก็ special มาก เพราะมี member บางคนก็ยังไม่เคยใส่ บางคนก็
ใช่
เฮ้ย ชุดอะไรอ่ะ
ทุกคนพอเดาได้ไหมไม่ใครเห็น story ฮาโตะแล้วแบบเฮ้ยมี staff ไปแอบลง spoil ชุดไปแล้วไม่ใครรู้
เออ
รู้ไหมรู้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรออ๋อ
จริงเหรอไม่มีใครรู้เลยเหรอ
มี
ชุดอะไรอ่ะ อ้าว
อ้าว
เอ้า
ไม่ได้นะ
แมว แมวแมวแมว งงเลยงงเลย ก็เป็นชุด
รอดูพรุ่งนี้
อ้าวบอกไปแล้วอะ
อ้าว เมื่อกี้ใครได้ยินบ้างว่าชุดอะไรคะ
ไม่มี
ห้ามหลุดนะ
เอ้ย
อุ้ย
เขาบอกว่าอะไรนะ
อุ้ยอย่าบอกใครนะรู้กันสองคนพอ <laughs> ก็เป็นชุดที่สวยแหละสวยเหมาะกับสงกรานต์ด้วย เหมาะกับอะไรไทยๆด้วย
เออ เออ
สวยแซ่บ
spoil อ่ะ
spoil หนักมาก ต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะทุกคนพรุ่งนี้ก็เจอกันที่ The Market ใช่
ใช่
อ่ะแต่ก่อนจะไปพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ตอน5 โมงไหม
ใช่ค่ะ
ใช่5 โมงนะคะเราก็จะมีฮาโตะสแตมป์นะคะใครที่ยังไม่มีพาสปอร์ตก็สามารถมาลงทะเบียนเอาพาสปอร์ตแล้วก็มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
หรือหก ใช่แล้วค่ะก็จากวันนี้นะคะก่อนจากกันก็ขอฝากโซเชียลมีเดียของพวกเรานิดนึง
ก็ช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ ก็มีทั้ง Facebook Fanpage นะคะ Instagram Twitter มี Instagram โอ้มี
TikTok
TikTok ด้วยค่ะ
YouTube ด้วย
ใช่ YouTube เพียงแค่ search คำว่า Hatobito นะคะ ก็จะพบกับความสดใสของพวกเรานั่นเอ
ถูกต้องจำง่ายๆก็คือมีทุกช่องทางแค่พิมพ์ว่า
ง
Hatobito
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเลย
ก็ใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะสามารถมาทำความรู้จักกันได้วันนี้เลยเพราะว่าสแตมป์พาสปอร์ตของพวกเรานะคะใครที่ยังไม่มีก็สามารถมารับฟรีได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็อย่าลืมมาหาพวกเรากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ พวกเรา
พวกเรา
เรา
ผมชอบเลย
พวกเรา
ฮาโตบิโตะขอบคุณค่ะ